โฉมหน้าลูกชายบุญธรรมศิริพร อำไพพงษ์ที่รับมาเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ต้องบอกเลยว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับนักร้องลูกทุ่งอีสานและหมอลำซุปเปอร์สตาร์หญิงชาวไทยศิริพร อำไพพงษ์นักร้องเจ้าของฉายาแหบมหาเสน่ห์เป็นนักร้องไม่กี่คนในประเทศไทยที่สามารถอยู่ในวงการเพลงมายาวนานกว่า สามสิบ ปี จึงถือเป็นนักร้องระดับตำนานมากด้วยความสามารถมีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องและเป็นที่นิยมครองใจมหาชนจนถึงปัจจุบัน และหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าทางด้านศิริพรนั้นมีลูกบุญธรรมหนึ่งคนที่อุปการะมาเลี้ยงดูเอาไว้ ซึ่งลูกคนนี้เป็นคนนำพวงมาลัยมากราบพร้อมขอขมาเป็นลูกบุญธรรมด้วยตัวเอง โดยหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าเต้ยวุฒิพงษ์คูณอาสานายแบบโฆษณาชื่อดังนั่นเองค่ะ เหตุที่ตนนั้นเข้ามาขอกราบขอเป็นลูกบุญธรรมของนักร้องดังเพราะรักและศรัทธาในตัวของศิริพรไม่ต่างกับแม่แท้ๆของตัวเอง อีกทั้งที่ผ่านมาหนุ่มเต้ยยังได้เดินสายทำบุญร่วมกับศิริพรอยู่บ่อยๆด้วย